สวัสดีค่ะ เอาจริงๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ แต่เป็นความคิดถึงนะคะ อยากจะคุยกับพี่ไพ่นะคะ เผื่อพี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเราเนาะ อืม เรื่องอะไรก็ได้นะ น่าจะตั้งชื่อเอ่อ topic นี้ว่า topic คนเหงา <laughs> นะคะ คนเหงาสองพันเท่าไหร่อ่ะ สองพันยี่สิบสาม อ่ะ มาดูกันนะว่าพี่ไพ่คิดถึงเราไหม ว่าช่วงนี้ดดี้ไม่ค่อยว่างเลย Six of Swords นะคะ โอ้ Ten of Swords โอ้ Ten of Cups นะคะ มันช่างเรื่องราวมันช่างตรงกับฉันเหลือเกินนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ความรักคนในครอบครัว อืม ที่ได้จบไปนะคะ คือบางท่านอาจจะอยู่ในห้วงของการสูญเสียนะคะ อาจจะห่างไกลการออกไปนะคะ คือคุณอาจจะรู้สึกว่าโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวนะ แต่ขอให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวคนเดียวนะคะ มันมีคนอื่นที่โดดเดี่ยวไปกับคุณด้วยเช่นกันนะ อ่ะทีนี้มาดูกันว่าพี่ไพ่นะ มีอะไรอยากจะคุยกับเราไหมวันนี้นะคะ Five of Wands นะคะ ความสับสนวุ่นวายใจหรือแม้แต่เรื่องราวของคนอื่นนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณหรือเรื่องไหนก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันมันไม่มั่นใจอ่ะ มันเป็นความคิดสงสัยกังวลนะคะ แล้วทำให้คุณแบบมันแบบเหมือนตัววัดแผ่นดินไหวเห็นไหมที่แบบเส้นมันยึกยึกอะยึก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 อะนะคะ อารมณ์คุณอะอาจจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ความคิดของคุณเป็นแบบนั้น มันไม่ค่อยนิ่งนะคะ เขาบอกว่าคุณจะได้คำตอบในเรื่องนี้ที่เป็นข่าวดีนะคะ Six of Wands กลับมาเนาะ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสับสนอยู่นั่นแหละนะคะ และมันเป็นความถูกต้องเหมาะสมความยุติธรรม ผลของการกระทำที่ justice อะค่ะ คือมันเหมาะสมมันคู่ควรแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งนี้นะคะ โอเค Temperance นะช่วงนี้เขาอยากจะบอกว่าให้คุณนะคะพิจารณากลั่นกรองไตร่ตรองทุกๆอย่าง